สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็กำลังจะพากันทำหมกหน่อไม้ลูกตาเพิ่นอยากกันหมกหน่อไม้เพิ่นซื้อหน่อไม้มาให้แม่ติ๋มตั้งแต่เมื่อวานนี่ทั้งหมูทั้งหยังมึงดูพี่น้อง หมกไปเรื่อยๆนะจับกล้องให้นะเจ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาข้างนี้มา เออ
ครั้งแรกเด้อครั้งแรกที่แม่สามมันมาหมกซอย
มา จ้า
เฮ็ดคือจะควงอะไรพี่น้องอู้ปูอยู่
<laughs>
ยุ่มหน้ายุ่มหลังปานยุ่มสุด
อ้าวว่าแม่นแม่ค้าเด้
โอ้ก็ว่าล่ะสิเฮ็ดงามๆแหน่เฮ็ด
เออเขาเฮ็ดกิน คันหมกขายนี่งามกว่านั้นน้องบ่เคิงดอก
โอ้เฮ็ดกินก็เฮ็ดงามๆแหน่เขาดีถามว่าโอ้
<laughs>
เราแม่ค้าเก่าตัวนี้อิหยังสิ โอ้
แซ่บแซ่บพี่น้องหมกหน่อไม้ซีมมึงแล้ว
เตรียมมันแล้วยังบวกเขาเอาน้ำปลาแดกมาหยอดอีกอยู่มันก็เข้ม
ชิมแล้วเอาไว้เดี๋ยวมาว่างันเดี๋ยวมันส่งจางเนาะ
บ่ล่ะปลาแดก
อันผู้ใดอยากอัน
หน่อไม้มันต้องเข้ม
นั่นเอาซื้อมาให้แม่ติ๋มหมกให้กินเด้อค่ะพี่น้อง
บ่
คนขยันขยันนี่พี่น้องแต่คงมักย่องแน่น่ะค่ะพี่น้อง
ต้อง อันลูกเขาย่องเด้นี่พี่น้องเป็นคนมักย่องแต่ใด ลูกตามาแม่หมกหน่อไม้อีแม่เหมือนแล้วตีแซ่บแซ่บเขาว่า
ให้มันได้สามหมกขนาดอย่าเฝ้าไปใส่เบิดปานนั้น
มักย่องแต่ละว่า บ่ใส่หมดใส่หมด
มันใหญ่โพด
ง่ายอยู่
โอ้ย สิเฮ็ดออกจากหมกหนึ่งก็บ่เป็นเนาะมันใหญ่โพด
พอแล้วพอแล้ว สุดท้ายแล้วสุดท้ายแฟนรอ
โอ้ยเว้าก็บ่ฟัง
สุดท้ายผู้บ่าวน้อยคือเจ้าหั่นล่ะ
เออแม่นอยู่ดอก
<laughs> โอ้ บ่ได้อีหลี
แม่น
โอ
โล้ผ้าเนาะก็ยังว่าบอกเฮ็ดสองหมกบอกหยังบ่ฟังเว้ย
ขอโทษขอโทษผิดแล้วผิดแล้ว
มักหมกใหญ่ปานนั้นก็คือบ่อั่น
หัวใจฮ้อนเนาะไปเกิดวันอังคารเนาะ
ยังมาใจร้อนปานนั้น
ไม่รุ่นเนาะ
ว่ามันมีแต่หมูบ่สุดท้ายนี่บัดนี้
บ่ละ
มันเป็นแม่ค้าเก่าค่ะ
เก่า
ค้าเก่าเฮ็ดหยังปั๊บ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 
แต่ว่าเจ้าน่ะแม่เราเก่า
ค่ะอันนี้เป็นแม่เล่า
แม่เราแม่ซ้ำเราเป็นแม่เราเก่า
<laughs>
แม่ติ๋มเป็นแม่ค้าเก่าแม่ซ้ำเป็นแม่เรา
ดูเฮ็ดแนวกินนะพี่น้องเฮ็ดแนวกินดีดี
บัดนี้แม่เราตกงานบ่มีงานทำบัดนี้ ก็ได้มา
<laughs>
อัน มาคุมแม่ค้าได้บัดนี้
มาคุมแม่ค้าบัดนี้
หมกสุดท้ายแล้วค่ะโอ้
เออนั่นเห็นบ่
ย
ต้อมต้อมให้มันได้ดีๆบัดนี้นั่นหมกสุดท้ายได้แฟนหล่อๆบัดนี้
รอล่ะ
รอได้ผู้บ่าวส่ำน้อยอีกต่างหากว่าตั่ว
โอ้ย ต้องการอยู่แต่เลี้ยงล่ำข่อยก็ยังมาผู้บ่าวซ้ำหน่อย
เอ้ย ว่าแต่เอื้อย
ลูกสาวก็นั่งไข่พี่น้องเอ้ยน้องปัว แม่งปัวไข่ บางหันก็ ร่วมบัดนี้มาไข่บัดนี้ เอาเป็นร่วมกันให้มันแล้วเที่ยเดียวโลดแม่ว่า ย่างกวางไปหาลูกไปเดียว
โอ้ยบ่สุด
โอ้โอเค
ได้จังหมกทั้งหมดนะ
ได้หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดได้เก้าหมก เก้าหมก
บ่ได้ฮอด10หมก
เก้าดี10ดีเก้าดีเก้าหน้าเก้าหลัง
เออแม่น
หมกของเจ้า
โอ้ยวางหันเพิ่นสิเฮ็ดหมกเดี๋ยวโอโจก็สิเกือบได้8หมกตัว
หนูอูปูอยู่ ว่ามันเฮ็ดตะปู
เออเฮ็ดงามแต่ของน้องหั่นล่ะ
งามเอาแตหนาเด้บัดห้าหมกว่าซั่น เฮ้ยจะเป็นหยัง
นี่อีกต่อ
สองมันจะเฮ็ดให้น่ะ
ฝาปิดวะนี่เปิดได้ยังหั่น
ปลาอยู่ไส
เปิดหม้อหรือยังฝา ไปจักหน่อยก็ได้กินพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าขัวสุกแล้ว ตองยกก็ได้กินแล้ว
สุกยากก็เพราะว่าแม่ติ๋มขัวแล้วพี่น้อง หมกหน่อไม้เจ้าเดิมเจ้าเก่านะคะ
ค่ะ
สั่งมาเลยค่ะ สั่งมาเลย
ไผ อันหมกอันนั่นได้เด้อมื้อวันที่24นี่
หมกไปกินนะ มีเวลา
เอาก็หมกไว้กลางคืน อีหลี
ให้คำมั่น
เฮาก็ไปมื้อไปตลาดวันจันทร์
ไปให้คำมั่นสัญญาเรามันยากหรอกบ่ดี
แล้วเฮาก็หมกไป อันหมกไปพุ่นตัวมื้ออันวันที่24แต่ว่าก็อย่าลืมเหมือนกระติกน้ำเด้อล่ะ
เออ ยากเนาะยากนะ ไม่ใช่น้ำแข็งติ
ใส่น้ำแข็ง
เออ
อย่าลืมกระติก
เออ
บ่มีน้ำกินเด้
ย่านแต่เจ้าของตายน้ำว่ามันอยากเบียร์บ่เจ้
บ่
มันตกสร้างนี่เอาเบียร์ล่อแล้วลูกพี่น้องแล้วขึ้นมาลูก รถล้มพี่น้องสิเว้ากวนเรา ยายว่าซั่น ไปไปเจ้า บอกเราไปซื้อเบียร์ล่ะ เจ็บขาไปเลยก็ไป
เอาก็ว่าน้องอยากเนาะ
บ่ใส่ผู้อื่นแล้วไปเอาเอง โอ้ยหัวค่ะแม่ติ๋มว่าโอ้ย นี่จะแม่นใจถือแนวมากเนาะไปเจ็บขาหวานโคกโยกโคกโยกอยู่ไปเสยว่ะ ความสุขของชะนีเขาน้องเอ้ย คันผู้ใดมักแม่สำแล้วเอาเบียร์มาล่อแล้วโลด
โอ้ยบ่ผ่านนั้นดอก
ที่แรกเฮาโจกอยู่ บัดนี้เมาบัดนี้ เป็นร่างก็บ่สนใจกูโจกอย่างเดียว อ้อย
บอกว่า
คันจะกินเบียร์น้ำเหล้าเอามาอ้อยเราจะขวดสองขวดได้ค่ะ <laughs> บอก
แม่นอีหลียอมรับอยู่
มานี่มานี่ข่อยถือกล้องให้ข่อยแย่งเอาเจ้า โอ้ยมือบัง เออ เออ
เขาว่ากี่ว่าโอ้แม่นอีหลีเด้เนาะอีว่าเด้เนาะ
เออ
อาเจออีหลีกันน่ะมันเด้นั้นมันต่อตัว มันบ่ต่อบ่ได้
อืม มันต้องต่อเนื่องกันบ่
มันต่อเนื่องตัวอีมาจุดจะปัดบ่ได้เด้
เออโปวดเนาะเจ้าเนาะ
อืม
เหียแตกเหียแตนเนาะ
ต่อ
บ่เฮ็ดเวียกจักเที่ยเนาะ
เออ
อืม
เวียกบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เออ
เฮ็ดแต่เวียก
ตื่นขึ้นมาก็ เลี้ยงคิวก่อนแหล้ว
อ๋อ ก่อนล่ะเนาะเมื่อเช้านี่
อื ม
ตื่นยอมรับว่าเช้านี่ตื่น8 โมง
เออ
ก็เกือบสิ8 โมงแล้วซ้ำ8 โมงแล้วไปเหลืออีกพวกนั่นเพราะว่าเมื่อยเมื่อคืนนี่
อิหยังก่อน
เมื่อยเมื่อคืน
เลิกจักทุ่ม
เลิกเที่ยงคืนก็ซ้ำตี 1แล้วไปเที่ยงคืนครึ่งกลับฮอดห้องก็อาบน้ำก็ตี
เออ
1บ่คือนี่น้องนอนเงียบปิดซิดแล้ว
อ่ะส่ง
นอน
กำลังใจให้น้องแมงปอนะพี่น้องแม่ติ๋มบ่แพงกล้องไปดอกเพราะว่าลูกบ่เรียบร้อยปานใดเพราะว่า ยังไอคอกๆอยู่
ค่ะวันที่ 24เด้อค่ะพี่น้อง
เออ
24พ้อกันไผสิมาก็ได้
24 พ้อกันผู้บ่ได้มาก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า ผู้บ่ได้มาก็ ค่ะอยู่ในกลุ่มวันที่24
แต่ว่าก็อยากให้มาเลยเนาะ
แม่นแม่น
อืม
สุดยอดเลยค่ะวันที่24นี่ม่วนเป็นม่วนเกิน
สุดยอดเจ้าหรือสุดยอดข่อย
สุดยอดสุดยอด
<laughs> สุดยอดความยุ่งยากของเจ้าหั่นแหล้ว
แม่นสุดยอดอีหลีแล้วถ้าเบิ่งได้ไหมวันที่24นี่ม่วนเป็นม่วน
เออ ป๊าด
FC ก็สิหลายละมา
โอ้ยแม่ติ๋มสิมี FC มาเมตตาสงสารบ่เนาะแม่ติ๋มมีผู้มาให้กำลังใจแม่ติ๋มบ่เนาะ
จั่งว่านี่ล่ะ บ่มีอยู่บ่
อืม
พี่น้องมาเด้อเป็นกำลังใจให้แหน่มา
พอได้ค่าแป้ง
นั่นก็ยังดีอยู่เด้มาเขามาหาหลังเวทีมาเล่นมาทักทายมานั่นก็ดีใจอยู่จ้ะพี่น้อง
ค่าสอเขียนคิ้วเนาะ เออ มาทักทาย
คือว่างั้นปิดฤดูกาลเขาเจ้าก็มาเขาเจ้าก็ฮ้องใส่เออก็ดีใจเด้อเขาเจ้าก็มาหลายหลายเด้ ม่วนนำเขาเจ้านำเขาไปซุ่มใดเต้นใดก็เขาก็เอิ้นใส่
อืม
ไปหม้องใดก็ได้ มื้อนั้นก็ โอ้ม่วนม่วนค่ะมามามา เปิดฤดูกาลนี่วันที่24นี่ล่ะพ้อกัน นักร้องรับเชิญก็หลายอยู่เดะเนาะ
โอ้ มีหลายอยู่
หลายอยู่หลายอยู่วันที่24
ได้ยินข่าวว่าอั่น อันลูกดำดัชกรเนาะ เพิ่นสิเอาแม่ติ๋มแม่ต้องขึ้นฮ้านเด้ เพราะว่ามันเป็นเพลงชู้เก่า พี่น้อง แม่ติ๋มได้มีบุญวาสนาเนาะ ถือว่าเป็นบุญวาสนาละไป ถึงจะเป็นMV แค่ฉากเดียว แม่ติ๋มก็ โอ้ย มีความหมายสำหรับแม่ติ๋มหลาย เพราะว่าเป็นการแสดงครั้งแรกในชีวิตของแม่ติ๋ม ซึ่งได้แสดงเพลง MV ของบอสโจเนาะ
ติ๋มมาอยู่ก่อนที่หาก็ได้ออก MV นี่แม่นบ่
แม่น
ขนาดว่านี่มารุ่นก็ยังได้ออก MV ตั้งแต่มาทีแรก
เจ้าบุญหลายกว่าข่อยเนาะ
ก็ถือว่าโชคดีอยู่เด้
ถือว่าเป็นโชคดี
ถึงแม่นสิฉากสองฉาก แต่ว่าได้ออก
ไม่ มีความหมายเด้
แม่น แม่น โอ้ บ่นึกบ่ฝันหรอกว่าสิได้ออกอัน MV บ่นึกว่าบอสสิมาเอิ้นเนาะ บอกว่า
เพลงใดของเจ้า
เพลงของอัน
ของพ่อแหลมบ่
ของพ่อแหลม อันซ้อมเต้นเนาะ พอดีบอสว่า มื้ออื่นเจ้ามาเป็น MV อันสาว MV ให้ข่อยเด้อ ยายสาม ว่าซั่นว่า โอเคนะ ซั่นจ้า ซั่น โอ้ บ่คิดว่าเพิ่นสินั่นเนาะ ยามมื้อแลงมาก็ได้ โอ้ ได้ออกฉากสองฉากอยู่ ฉากด้านหน้ากับอัน ไอ้อันผู้ใดก็ก่อนแรก แล้วก็มาทางหลังกับพ่อแหลม โอ้ ถือว่าเป็นบุญหลายเติบอยู่ มาทีแรก ขนาดว่านั่นก็ถือว่าบอสเพิ่นอันนั้นอยู่ เดี๋ยวต่อไปเจ้าก็สิได้นั่นออกเพลงนำหมู่ข่อยอีกอยู่ เพิ่นก็ว่าอยู่เด้
อ่ะ ปิดคลิปซะเอื้อย
จ้า จั่งใดจ้ะพี่น้อง วันที่ 24 อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้อง คันบ่ได้มากะเข้าในกลุ่มไว้ จ้ะ จ้ะ คันแต่ส่วนมากก็อยากให้มาเนาะ ให้มาเบิ่ง
อยากให้มาสัมผัสหน้า
มาสัมผัสหน้าเวทีค่ะ
แบบว่ามาม่วน
มาม่วน
มาม่วน มายิน มา
จ้ะ
ยาวนำกันหน้าฮ้านโอ้
แม่นพี่น้อง
มื้อนั้นมันเลยล่ะ ม่วนแบบ
สุดยอด
สุดยอด สะเดิด
สะเดิดเลยล่ะค่ะ
แม่น สะเดิด
อลังการที่สุดเลยค่ะ ใหม่
แต่ปกติก็สะเดิดอยู่แล้วปีนี้สะเดิดกว่าเก่าอีก
แม่น เวทีก็ใหญ่งาม ปีนี้ โอ้ สุดยอดค่ะ ก็ขอฝากพี่น้องไว้เด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน
ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ